สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้ยินกันชัดไหม ขยับ ขยับเข้ามาใกล้ๆอีกดีกว่า เพื่อนๆ วันนี้วันพระวันอาสาฬหบูชา เพื่อนๆ ใครไปทำบุญมาบ้างแล้ว อนุโมทนาบุญด้วยนะ สำหรับคนที่ไปทำบุญมานะ ส้มอยู่ทางนี้ไม่ได้ทำบุญ อากาศหนาวด้วย สิบห้าองศา วันนี้เป็นวันที่ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะ มาทักทายกัน วันนี้วันพระด้วย เงิน เพื่อนๆ กลับตัวกลับใจกันให้ได้นะ ส้มก็กำลังกลับตัวกลับใจอยู่เหมือนกัน ที่ไม่เล่นตอนนี้เพราะมันไม่มีเงินทุนหรอก เดี๋ยวรอเดือนหน้านะ ต้องรีบได้รับโบนัส เดี๋ยวต้องรีบโอนไปให้พี่สาวเก็บไว้เลยล่ะ เงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นน่ะ กลัวใจตัวเองมากเลย เราจะต้องโอนไปให้พี่สาวเก็บ เพราะตัวไม่อยากกลับมาเป็นทุกข์เหมือนเดิมแล้ว เล่นหมด ภายในสองสามวันหมด เงินตั้งเยอะกว่าจะทำมาได้ทั้งปีวันนี้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเราด้วยนะ ก็เลยอยากจะมา มาพูดคุย พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงยังไม่ได้แสดงธรรมนะ ก็มีท้าวสหัมพรหมนะ ท้าวสหอะไรนะ ที่เทวดาข้างบนน่ะ เขามาทูลให้ท่านแสดงธรรมให้ชาวโลกได้รู้แล้ว พระพุทธองค์ท่านก็ อ่า บอกว่าบัวมี มีสามเหล่าหรือสี่เหล่าเนี่ยนะ ก็ ก็ยากที่จะฟังธรรมของพระองค์เข้าใจอ่ะ พวกเราที่ติดพนันอยู่อ่ะ เราก็คงยังเป็นบัวใต้น้ำอยู่นะ แต่ก็ขอให้ เอ่อวันหนึ่งเรา เราพ้นจาก จาก เอ่อ น้ำแล้วกันนะ ให้ <laughs> เป็นบัวที่หล่อ หล่อแสงอาทิตย์ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น อยู่ที่ใจเราเนาะ แล้วพระองค์ท่านก็ เอ่อ ฟังคำของเทวดาองค์นั้นน่ะนะ ว่าจะแสดงธรรม เอ่อ เพราะว่าเทวดาท่านมาขอให้แสดงธรรมว่า ท่านตรัสรู้แล้ว แล้วท่านไม่แสดงธรรมอะ แล้วชาวโลกจะเป็นยังไง นี่ขอใช้ภาษาบ้านๆนะ เพื่อนๆ แล้วพระองค์ท่านก็เลย อืม ก็ไต่ตองแล้วว่าคน อ่า มี มีมนุษย์บัวมีหลายเหล่าเนาะ อ่า ท่าน ท่าน ท่านก็ทรง อ่ะ ก็จะไปแสดงธรรม ท่านก็ เดินไป ไป ไปหา ปัญจวัคคีย์พราหมณ์ใช่ปะ ทั้งสี่อ่ะ สี่คนนั้นที่เคยดูแล แล้วก็พอพระองค์ท่านทรงอดอาหาร แล้วพราหมณ์นั้นก็ เอ้ย อ๋อ อดอาหารแล้วก็มากินอาหาร มา มา มาฉันอาหาร พราหมณ์นั้นก็เลยไม่ดูแลแล้ว เอ้ย ไม่ ไม่ตั้งใจนี่นา ตอนแรกอด อด คือพระองค์ท่านก็ ขวนขวายหาวิธีทุกทางอะนะ พอ พออดแล้วจนร่างกายผายผอมแล้วก็ อืม มันไม่ใช่ทาง ที่ ที่ ควรจะอยู่สายกลางอะนะ พระองค์ท่านก็ กลับมาฉันอาหารแล้ว ปัญจวัคคีย์พราหมณ์นั้นก็ ก็ทิ้งไปว่าพระองค์อะ หันมากินอาหารแล้วไม่อยากที่จะตรัสรู้แล้วมั้ง พราหมณ์ก็ตอนนี้พระองค์ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ ไปหา พราหมณ์ เดิน เดินไปใน ไปถึงป่าอิสิปตนะ มฤคทายวันใช่ไหม พราหมณ์นั้นก็ พราหมณ์ทั้งสี่ก็ ตั้งใจว่าเห็นพระองค์มาไกลๆแล้ว อ้าว คนกลับใจคนที่จะไม่ตั้งใจที่ไม่ต้องการตรัสรู้แล้วมาแล้วจะไม่ จะไม่ดูแลไม่ต้อนรับจะเพิกเฉยไม่ ไม่ยกมือไหว้อย่างเงี้ยนะ แต่พอพระองค์มาถึงนะทุกคน ใจที่ ที่พวกพราหมณ์นั้นน่ะทำไมฉันร้องไห้วะพอพูดถึงเรื่อง พุทธประวัติเนี่ย <laughs> ฉันปิติไง ซาบซึ้งกับ พระ พระ พระองค์ที่ ที่ ทรงสั่งสอน อยู่ที่เราเนี่ยจะนำคำสั่งสอนของพระองค์ท่านมา มา มา มาปรับใช้ไหม มาทำให้ชี ชีวิตเราดีขึ้นไหม อ่ะ เล่าต่อ พอเห็นพระองค์เดินมา พราหมณ์เหล่านั้น จากที่คิดว่าจะไม่ทอ ไม่ ไม่ทักทายไม่ต้อนรับ ล้างฝ่าพระบาทให้ หาที่นั่งให้เตรียมให้ยกมือกราบ คือใจ คือด้วย ด้วยบารมีของพระองค์อะนะ พอเห็น เห็นพระองค์เดินมาก็ โอ๊ย จากที่เคยไม่ต้อนรับก็แบบมาต้อนรับแล้วก็ อ่ะ ก็แสดงธรรม แสดงธรรม ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร วันนั้นเป็นครั้งแรกอะนะ แล้วคนที่บรรลุ อ่า อ่า ไม่ใช่บรรลุหรือเปล่านะ โกณฑัญญะใช่ไหม โกณฑัญญะ ขอบวชเลย ขอบวช นั่นก็คือมีพระ พระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ก็คือวันนั้นก็จะสรุปมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครบถ้วน นี่คือ <laughs> นี่คือที่มาของวัน วันสำคัญเนี้ย ทุกคนจงภูมิใจนะที่เราเกิดมาเป็นคนไทยแล้วเรามีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา จงนำคำสอนของพระองค์มา มา มาใช้นะคะ ที่ผ่านมาเราหลงผิดไปอะ เราก็เหมือนองคุลิมานอะเนาะ ที่กลับใจ <laughs> องคุลิมานที่จะ จะฆ่าแม่ของตัวเองเป็นศพที่ร้อยใช่ไหม ที่เอานิ้วอะ นิ้วมาร้อยคออะ ได้เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว คือ คือองคุลิมานนั้นท่านก็ได้รับการปลูกฝังมาว่าถ้าฆ่าคนให้ครบพันจะ จะเป็นบรรลุอะไรสักอย่างนะ เขาได้รับการสอนอย่างนั้น แล้วพระพุทธองค์ท่าน ท่านมีฌาน ท่านรู้ว่าองคุลิมานเนี่ยจะ จะมีสิทธิ์ที่จะได้ ได้ขึ้นไปสูงๆอ่ะ คือถ้าฆ่าแม่เนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะปริอะไรนะนิพพานหรืออะไรสักอย่างอะนะ พระองค์ท่านก็เห็นว่าองคุลิมานเนี่ยยังมีสิทธิ์ แต่ถ้าฆ่าแม่นะไม่ได้ ไม่ ไม่มีสิทธิ์แน่ พระองค์ก็ไป ไปดัก ไปดักแล้วองคุลิมานก็ใครท่านหยุดเราไม่หยุดอะไร จำได้ไหมที่เราเรียนกันอะ เราหยุด หยุดนะ หยุดแล้ว แล้วพระองค์ก็พูดว่าเราหยุดแล้ว แต่ท่านสิยังไม่หยุดนะ ใช่ปะ ใช่ไหม แล้วองคุลิมานก็ไม่เคยที่จะได้เจอคนที่พูดจาดีๆกับตัวเองขนาดนั้น ก็จิตใจที่เคยโหดเหี้ยมก็ ก็ฟังพระองค์แล้วก็ทำไมผู้ชายคนนี้ไม่ ไม่ด่าไม่โกรธไม่ ไม่ด่าอะไรเขาเลย แล้วเขาก็ อ่า ก็กลับใจ กลับใจเสร็จแล้วก็บวชใช่ไหม บวชแล้วก็ เพราะองคุลิมานก็บวชแล้วก็กลับใจ กลับใจแล้วก็ เอ่อ มีคนท้องมาให้ขอให้องคุลิมานช่วยให้คลอดง่ายๆ คือพระองคุลิมานก็เราไม่ได้มีวิชาอะไรเลย เราเพิ่งบวช เออ เรา เราที่องคุลิมานเดินไปบิณฑบาตตามพระพุทธเจ้าไปนะ แล้วก็มีตะคนขว้างหินอะไรใส่นะ องคุลิมานก็ไม่โกรธ <laughs> ไม่โกรธแล้วก็ ไม่ตอบโต้ไม่ หญิงท้องแก่คนนึงขอให้องคุลิมานช่วย องคุลิมานก็ ไปถามพระพุทธเจ้าบอกว่าตัวตัวเองไม่มีวิชาอะไรจะไปช่วยเขาได้ยังไง พระพุทธเจ้าก็สอนว่า ขอเธอจง ที่เธอกลับใจเนี่ยที่เธอกลับใจเนี่ยก็เธอก็จงใช้ความตั้งใจที่เธอกลับใจเป็นคนดีเนี่ยตั้งสัจจวาจา เออประมาณนี้นะ ส้มจำไม่ค่อยได้ องคุลิมานก็ไปช่วยคนท้องนั้นแล้วก็ อธิษฐานว่า อ่าที่ อ๋อองคุลิมานไม่กล้าช่วยคนท้องเพราะว่าว่าตัวเองเป็นคนบาปฆ่าคนมาแล้วต้องเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนอะนะ คนชั่วอย่างเขาจะช่วยใครได้จะเอาบุญของตัวเองช่วยใครได้พระพุทธพระพุทธเจ้าก็สอนมา ให้ให้ผู้ องคุลิมานพูดอย่างนี้อย่างนี้ตั้งตั้งจิตอย่างนี้อย่างนี้องคุลิมานก็เลยไปไปตั้งจิตช่วยคนท้องว่าด้วยจิตที่ข้าพเจ้าหันมาเป็นคนดีแล้วอะไรเงี้ยนะ ต่อไปนี้เป็นคนดีแล้วก็ก็ขอให้ผู้หญิงคนนี้คลอดโดยคลอดลูกโดยความปลอดภัยก็สรุปลูกผู้หญิงคนนั้นก็คลอดลูกปลอดภัย ส้มก็เลยมานึกถึงเอ่อ นึกถึงตัวเองว่าอืม ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะเลิกพนันแล้วนะ คำพูดเราถ้าเราทำตามคำพูดเราอะสิ่งที่เราตั้งใจหรือพูดออกไปก็จะจะมีเอ่อสัจจะเนาะ แต่ถ้าเรา ปากบอกว่าจะเลิกจะเลิกแล้วเราก็ เฮ้ยมีทุน เอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยนะอย่างเงี้ย <laughs> ทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอก คิดหวังอะไรก็คงไม่สำเร็จเนาะ เออพูดถึงเสี่ยคนนั้นก่อนเล่าเล่าถึงเสี่ยคนนั้นต่อ เขาคงเกลียดคนเล่นพนันเข้าไส้เลยเนาะ ที่เสี่ยคนไทยนั้นนะที่ส้มเอาเอาเงินเข้ามา เขาเปิดดูทีวีสมมติเขาตอนนี้นะ แล้วเห็นข่าวคน เล่นพนัน คนฆ่าตัวตายคน คนลักเล็กขโมยน้อยเพราะติดพนันคนชีวิต ชีวิตพังเพราะติดพนัน เขาคงจะสมน้ำหน้าเนาะ เพราะเขาคงจะนึกถึงหน้าส้มลอยมาเลยละ <laughs> แล้วคงเขาคงจะสั่งให้ ลูกๆหรือภรรยาปิดทีวีแน่เลย เขาคงเกลียดคนเล่นพนันเข้าไส้เลย <laughs> เพราะว่าส้ม ขอยืมเงินเข้ามาแล้ว เอามาเล่นจนหมด เพื่อนๆ เออแปลกวันนี้ส้มนึกถึงพระพุทธเจ้าส้มก็เลยจะซาบซึ้งน้ำตาไหล คือ คือส้มก็ ไม่ได้ไปทำบุญ แต่ก็ เอ่อ อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆที่ไปทำบุญด้วยนะ คนเล่นพนันน่ะ มันไม่มีเงินจะไปทำบุญหรอก ส้มเชื่อเลย บางคนอยู่ไทยอ่ะ วันพระวันอะไรจะไปทำสัก ห้าสิบสักร้อยหนึ่งนะก็ไม่มีอะเก็บไว้กิน <laughs> คนหมดตัวน่ะ มันไม่ได้ไปทำ ไม่มีสิทธิ์ที่ ไม่มีโอกาสที่จะไปทำ ทำบุญอะไร เมื่อปี เมื่อปีหก หกหกมั้งที่ส้มเล่นได้อะ โอนเงินไป ทำบุญที่ไทย แต่ปีที่แล้วไม่ได้ไปทำ ไม่ได้โอนเงินเลย ปีนี้ก็ยังไม่ได้โอนเลย เออ มานั่งร้องไห้อีกแล้ว มันอัดอั้นมั้งเนาะ มันอัดอั้น คิดถึงการ คิดถึงไง คิดถึง เมืองไทย คิดถึงการทำบุญลูก เมื่อก่อนนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนน่ะ เริ่มต้นชีวิตใหม่กันเนาะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกัน ส้มก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกัน ไม่อยาก ไม่อยากมานั่งกุ้มใจหมดเนื้อหมดตัวทุก ทุกเดือน เมื่อก่อนนี้นะ พอวัน วันที่ห้าที่หกเนี่ย เบิกได้ละ ประมาณสองหมื่นเบิกได้ละ วันศุกร์นี่ต้องรีบไปแหละ โอ้ย เดี๋ยวเขาติดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวออฟฟิศไม่อยู่ วันศุกร์นี่ยังไงก็ต้อง <laughs> ได้เงินสองหมื่นมาเล่นนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ละ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เลิกกันให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมาตกอยู่ในสภาพเดียวกับส้มตอนเนี้ย ชีวิตรอมืดรอแจ้ง ถ้า ถ้าเจ้าของกิจการที่นี่เขาเจ๊งขึ้นมาจะทำไงอ่ะ และถ้ามีสงครามจะทำไงอ่ะ ส้มก็ต้องกลับไทย ด้วยเงินไม่ถึงหมื่นเนี่ยนะ กลับไปเป็น หมอนวด อยู่ร้านข้างทางที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็บอกใครไม่ได้ด้วยว่าเนี่ย มาจากเมืองนอก มาทำงานเมืองนอกห้าหกปีนะ <laughs> บอกใครไม่ได้ด้วย แล้วเขาสมเพชตายเลย เอา เอาพี่ เอาป้า อยู่เมืองนอกมาแล้วไม่ ไม่มีเงินเก็บเลยอะ <laughs> มานวดอยู่ข้างทางอยู่เงี้ย <laughs> หรือไม่ก็เป็นแม่บ้านเพราะแก่แล้วเขาไม่รับละ เขาคงไม่รับแล้วล่ะ เขารับสี่สิบขึ้น สี่สิบห้า เขาก็ไม่ ไม่อยากได้แล้วเนาะหมอเนาะ ที่ไทย เออส้มจะไปทำอะไรได้วะเนี่ย แม่บ้าน ห้าสิบแล้วเขาก็ไม่รับแล้ว โอ้สรุป เฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลย ตอนนี้ต้องเก็บเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะเนาะ เพื่อนๆสู้สู้ๆกันนะ เออ รู้แล้วทำไมส้มร้องไห้ ก็ฟังคลิปคุณโตไงเมื่อเช้า <laughs> โอ้สงสารเขาอะ สงสารเจ้าของเรื่องที่มันเล่าอะ น้อง น้องอะไรนะ เออ ฟังแล้วก็ร้องไห้ เออเพื่อนๆแค่นี้นะ ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาชมส้มนะ สู้ไปด้วยกันนะ เลิกพนันกันเนาะ สวัสดีค่ะ